ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเก็บดอกแคกันอีกแล้วนะคะ ดูสิร่วงหล่นเต็มเลยนะคะ เจ๊ วันนั้นเราใส่ชุดสีนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ฮะ <laughs> เก็บแบบว่าให้มันเป็นแบบว่าเหมือนช่อดอกไม้แล้วก็โชว์หน่อยสิ ก็เอาถุงวางก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้มันได้เป็นแบบว่าเป็นช่อใหญ่ๆก่อน ให้มันได้เป็นช่อใหญ่ๆก่อนสิ
โอ้ย เดี๋ยวก่อน
นะคะ วันนี้ก็ออกมาทำธุระที่ตลาดแต่เช้านะคะ แล้วเราก็แบบว่าแวะมาเก็บอีกแล้วนะคะ เพราะว่าหล่นร่วงเต็มเลยนะคะ ดอกแคนาค่ะ วันนั้นเอาไปลวกกินแบบว่าไม่เหลือเลยนะ แล้วก็ไม่ขมด้วย อร่อย นี่ค่ะ ดอกสวยๆนะคะ ถึงคุณไม่แคร์ฉัน แต่ว่าฉันก็ยังแคร์คุณนะคะ นี่ค่ะ ดอกแค วิดูสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไหนถือซิ เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน แป๊บหนึ่งเร็ว
ๆ ก็ถือละเด่น
ไหนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ก็ถืออยู่เฉยๆก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง เออ เดี๋ยว ไม่ให้เห็นหน้า ถือไว้อย่างนี้แหละ เออ เดี๋ยว หนึ่ง เอาให้อยู่ซื่อๆก่อนได้ไหม <laughs> ไม่ใช่อันนี้ โอ้ย เดี๋ยว หนึ่ง สอง แชะ อุ้ย สวยมากเลย นี่ค่ะ ดอกแคนะคะ เรามาเก็บดอกแคนากันนะคะ เยอะๆ ยั่วๆเลยนะคะ ดูสิคะ เปรี้ยวทางนู้นสิน่ะ ดอกขาวใหม่ๆเลยน่ะ นี่แหละค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ เพราะว่าวันนั้นที่เรามาเก็บไปนะคะ เราก็เก็บไปแล้วก็เอาไปต้มลวกนะคะ แล้วก็พอสุกได้ที่ก็จะเอามาแช่ในน้ำเย็นเอาไว้นะคะ เวลาเรากินเราก็จะไปหยิบเอาแล้วก็เอามากินนะคะ วันนั้นกินกับซุปขนุนแล้วก็ป่นปลาแบบว่าอร่อยมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นดอกแคนานะคะ ฮะ อีหยังเกาะ ผู้ใดว่ากระเทยมาเก็บดอกแค
เกิดมา เกิดมา
เป็นหยัง
ว่ากระเทยมาเก็บดอกแค
ก็ฉันพามาไง เจ๊ไปเอาตรงนู้นสินะ ร่วงมีแต่ดอกแบบว่าสวยๆเลย เนี่ย ตรงข้างล่างตรงเนี้ย
เจ็บท้อง ปวดขี้ว่ะ
<laughs> วันนี้นางแบบของเราบอกว่าปวดขี้นะคะ อุ้ยตายแล้ว นุชไปเก็บเอาตรงข้างล่างเร็ว เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงข้างล่างเนี่ยมาเอาสิ นี่แหละค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ก็พา FC ทุกคนนะคะ มาเก็บดอกแคอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็เก็บที่เดิมนะคะ อยู่ตรงที่โรงพักนะคะ แต่เรากะว่าเราจะมาถ่ายรถของคุณพี่ตำรวจนะคะ แต่ว่าเขาขับออกไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็มาเก็บนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะทำการล้างก่อนนะคะ <laughs> เด็ดเสร็จแล้วเราก็จะล้างแล้วก็จะเอาไปลวกนะคะ นี่ค่ะ นางอีกก็กำลังล้างนะคะ แล้วก็ให้เอาไปใส่หม้อให้สะเด็ดน้ำนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เลิศมากค่ะ เดี๋ยวไปลวกกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ น้ำเดือดๆนะคะ โอ้ย มีพินเหี่ยบ่แล้ว เก็บขึ้นมา คือใส่น้ำหน่อยแท้ มีพินลวกเป็นบ่ดีเลยสิขม นี่แหละค่ะวิธีการลวกนะคะ เราก็จะลวกให้แบบว่าลวกจนสุกนะคะ แล้วก็จะไปแช่ในน้ำเย็นด้วยนะคะ นี่ค่ะ
บ้านคนนี้ปุ๋ยบ่มี
นี่ค่ะ ลวกลงไปน้ำเดือดๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ หลังจากลวกสุกต้มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอาแช่น้ำนะคะ แช่น้ำเย็นนะคะ ค่ะ ก็จะทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวกันค่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นดอกแคที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นแจ่วน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีทอดไก่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะกินเข้ากันดีมากเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ กินอันนี้ให้ดูนะคะ ดอกแคนะคะ ยั่วๆค่ะ เอา ก็ม้วนแล้วก็เอามาจ้ำแจ่วตี
เฮ็ดบ่เป็น
ม้วนดอกผักเนี่ย เอามาจ้ำแจ่วให้เบิ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ FC ดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ นี่ อร่อยมาก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ